มึงรู้ป่ะหนึ่งสิ่งที่กูได้เรียนรู้จากข่าวแม่ตั๊กคืออะไรรู้ไหม คืออย่าเชื่อทุกอย่างที่อยู่ในโลกโซเชียล เอาจริงนะ กูเห็นแบบอะไรแบบเนี้ย ก่อนหน้าเนี้ย กูมานั่งแบบ question ตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ยทำไมกูถึงไม่มีแบบเขาบ้างวะ ทำไมเขาหาเงินง่ายจังเลยวะ ทำไมเขาแม่งโคตรอภิมหาสัตว์หมารวย เก็ตว่าคือจนบางครั้งอะเอาไปที่ตรงๆนะ ฉันจะต้องแบบบล็อกหรือว่าปิดการมองเห็นเลยหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าฉันรู้สึกว่าตัวฉันอะเป็นปมด้อย คือเห็นเขาแล้วมีแรงบันดาลใจอะก็ส่วนหนึ่งนะ แต่บางครั้งมันอดคิดไม่ได้จริงๆว่าเออชีวิตเรามีปัญหาหรือเปล่า ชีวิตเรามีปมด้อยหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอข่าวออกมาใช่ปะคือแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจริงไหม เลยอยากบอกพวกแกว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่เราเห็นที่เป็นโซเชียลที่ทุกคนแม่งมีความสุข คือคนหนึ่งคนอะมิติมัน 360 องศา เก็ตปะมันจะมีในวันที่ดี ในวันที่แย่ ในวันที่อ่อนแอ เราอะเห็นตัวเองทุกมิติ แต่เราเห็นคนอื่นแค่มิติเดียว คือมิติที่ด้านที่ดี เราเลยคิดว่าชีวิตของคนอื่นอะต้องดีกว่าเราเสมอ อย่างง่ายๆนะ คอนเทนต์ขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แกเห็นฉันยิ้มนะสวัสดีค่ะ ความจริงก็เครียดอะเรื่องงานเข้าใจปะหลังกล้องก็แบบเออจะทำยังไงดีวะลูกค้าแม่งบีบมา หรือแกอาจจะคิดว่าเออฉันเป็นคนที่คิดบวกหรือฉันเป็นคนที่สตรองมาก รู้ป่ะวันเนี้ยฉันเพิ่งร้องไห้ วันเนี้ยฉันเผลอคิดลบแล้วทนไม่ไหว แล้วก็ร้องไห้ออกมา แกเก็ตว่าขนาดฉันที่ถือว่าตัวเองคิดบวกระดับหนึ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะท้ายที่สุดแล้วฉันอยากจะบอกตัวฉันเอง แล้วก็บอกพวกแกด้วยว่า อย่าไปเชื่อไอ้พวกขี้โม้ไอ้พวกชีวิตดีนักดีหนาดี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 ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับเขาแต่เราก็ต้องเดินหน้าชีวิตของเราต่อไป และอย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็นเรามาสู้มันไปด้วยกัน เออ เราแม่งต้องเป็นคนจริงเว้ยเอ้ย